สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี ทุกทุกท่านนะครับผมบ่าวบาสสาวน้อยรายงานตัวครับ สวัสดีวันที่ สิบเจ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับผม มาครับมื้อนี้ก็มี เมนูเด็ดๆ มานำเสนอพ่อแม่พี่น้องคือเก่าครับผมมื้อนี้ก็พิเศษนะครับผม นี่ครับ signature ของเราก็จะเป็นเนื้อเป็ดนะครับ เนื้อเป็ดติดมันครับผมบ่าวบาส ว่าสิมาเฮ็ดลาบเป็ดสู่พี่น้องกินครับผม สาวน้อยเพิ่นก็อยากนำครับ ก็เลยลงเอยที่เมนูลาบเป็ดของเรานะครับ สไตล์บ่าวบาสไม่มีอะไรมากมายนะครับผม อันนี้ก็จะเป็นวัตถุดิบนะครับที่เตรียมมาครับ เป็นใบสะระแหน่ครับผม พร้อมกับใบโหระพา ต้นหอมผักชี หอมเปรย์บ้านเฮาครับผม อันนี้ก็จะเป็นข่าตะไคร้ใบมะกรูดนะครับ พร้อมกับมะนาว หอม หัวหอมที่แกะทำความสะอาดครับผม พร้อมกับกระเทียมนะครับ นี่ก็จะเป็นถั่วฝักยาวไว้สำหรับแจ่วลาบเฮ้าครับพี่น้อง โดยรวมกันสิประมาณนี้ครับผม หลังจากนี้ก็ไปรับชมกันนะครับ ว่าบ่าวบาสสิเฮ็ดออกมาหน้าตาน่ารับประทานมากน้อยขนาดไหนครับ ไปรับชมกันเลยนะครับ มาครับพี่น้องมาลงมือคั่ว เป็ดกันครับผม ใส่น้ำมันเล็กน้อยครับผม ใส่กระเทียมซอยไปก่อนครับผม เพื่อจะให้เป็ดของเราหอมนะครับผม เป็ดตัวนี้ก็ รู้สึกว่าน้ำมันหลายอยู่ครับพี่น้อง ครับขัวเป็ดลงเลยครับ ทำให้สุกแล้วกินก็จะอร่อยนะครับ อุ้ยน้ำมันเป็ด อันนี้ก็เป็นข่าซอยครับผมใส่ไปเลยครับ ดับคาวดับกลิ่นนะครับผม ลวนไปเรื่อยๆครับพี่น้องจนกว่าเนื้อเป็ดเฮาสิสุกเด้อครับเด้อ พอสุกแล้วเฮาคอยตักออกไปทำ ไปลงมือลาบกันเลยครับผมเวลาเฮา คั่วให้เนื้อสุกก่อนครับ มาครับพี่น้องตอนนี้เนื้อเป็ดของเราก็ได้ที่แล้วครับผม หลังจากที่เฮาขัวไปจนสุกครับ น้ำมันเป็ดก็หลายหลายพี่น้อง นะครับ หลังจากนี้ก็เสร็จได้ตักขึ้นไป ลาบกันเลยครับผม ดูตอนลาบนะครับเบาบากับสมักแบบชุ่มๆนะครับเด้อก็สิมีความมันนะครับ แบบแห้งๆบ่ค่อยมักปานใดดอกพี่น้อง ครับ ประมาณนี้นะครับ มาครับมาลงมือทำลาบกันเลยครับผม นี่นะครับเหลือประมาณนี้นะครับผม ไปพี่น้อง ข้าวคั่วครับ มีอะไรก็ใส่ใส่ไปนะครับ เอาเผ็ดบอสาวหน่อย
พอดีพอดี
พริกป่นครับ นิดนึง นี่เดี๋ยวสิเผ็ดแห้งเดี๋ยวยายกินบ่ได้ครับผม มะนาวโอ้น้ำปลา นิดนึง มาพี่น้อง มะนาวครับมะนาวสดๆนะครับผม บีบลงไปครับ
หอมแล้ว
หอมเตะจมูกครับ
อย่าเยอะนะบาบาสมันจะเปรี้ยวเกิน
อืม นิดนึงไม่เปรี้ยวเกินหรอก
ผงนัว
ตามมาด้วย ผงนัวของเรานะครับ นี่ผงนัวครับผม สไตล์บ่าวบาสไม่มีอะไรยุ่งยากนะครับ ขอแค่ใส่ใส่ไปแล้วก็อร่อยครับ มาครับตัดด้วยน้ำตาลนิดนึงครับพี่น้อง นี่ครับตัดด้วยน้ำตาลนิดนึง อู้ เยิ้มเลยครับ มา ใส่หอมกันเลยครับทีนี้ นี่ครับ ใส่ไปเลย หอมส่งหอมซอยหอมยังก็ใส่ไปพี่น้อง มาคนกันเลยครับ ความมันของเป็ดเนาะสาวหน่อยเนาะ
อืม
หอมขึ้นมากเลยครับ
เป็ดมันแห้งเด้อพี่น้อง
นี่ครับพี่น้อง หลังจากนี้ก็สิได้ขึ้นโต๊ะ จัดขึ้นโต๊ะให้พี่น้องเมืองรับชมไปนำกันครับผม ว่าหน้าตาสิออกมาสวยสดงดงามขนาดไหนนะครับ ครับพี่น้อง เดี๋ยวไปจัดขึ้นโต๊ะกันเลยครับ
รัวๆอยู่พี่น้อง เด้อกินลาบเป็ดนำกัน เพื่อนๆทุกท่าน ฝูงบินต่ำกะหลายสัน บ่าวบาสเลตะลอง
เพิ่มสีสันสักนิดสักหน่อย แต่รับรองว่าอร่อยครับผม ของมันสิแสบเฮ็ดจะได้มากระแสบเลยพี่น้อง แหวกแนวฮะเนี่ยครับ รับชมแล้วถ้ากด ถ้าชอบคลิปนี้ก็กดติดตามกดเป็นกำลังใจให้บ่าวบาสและสาวน้อยด้วยนะครับ นี่ครับ เดี๋ยวสิไปขึ้นโต๊ะอีกทีนึงครับผม ขึ้นโต๊ะเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับเมนูลาบเป็ดนะครับของบ่าวบาสสาวน้อยนะครับผมหน้าตาก็จะออกมาประมาณนี้นะครับผม ถือว่าหน้าตาสวยสดงดงามครับผม ตามที่ได้ชิมรสชาติแล้วแซ่บพี่น้องเอ้ย มีข้าวเหนียวแห้งแต่ดีครับผมนี่หน้าตานะครับ อันนี้ก็จะเป็นผักที่สิมากินกับลาบครับผม หลากหลายชนิดครับผม มาเด้อครับมาเด้อมากินข้าวกับบาวบาสาวหน่อยครับพี่น้อง เมื่อคลิปจบแล้วกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของอีสานสายเลาะ ชาแนลนะครับ สำหรับคลิปนี้บ่าวบาสสาวน้อยลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับติดตามคลิปหน้ากันด้วยนะครับ